สามสิ่งที่คนเป็นฝ้าไม่ควรทำช่วงหน้าร้อน อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการขัดผิวสครับผิวที่มากเกินไปจะทำให้ผิวบางไวต่อแสงได้ ช่วงหน้าร้อนถ้าคุณไปสครับเยอะๆ ผิวมันจะแห้งด้วยค่ะ ไม่เหมาะสมนะคะ ไม่ควรทำ ข้อที่สองก็คือการดื่มเหล้าหรือสูบบุหรี่ แอลกอฮอล์ต่างๆ พวกนี้ก็คือจะเป็นสารอนุมูลอิสระทำให้ผิวแย่ลง แล้วก็จะทำให้ผิวดูแก่ก่อนวัยด้วยฝ้าก็จะขึ้นได้จากการที่มีสารอนุมูลอิสระเยอะเกินไปนะคะ ไม่ควรค่ะ ข้อที่สามก็คือการออกมาตากแดดจัดๆช่วง สิบโมงเช้าตั้งแต่ สิบโมงถึงบ่ายสาม อันนี้แดด ยู วี มากเกินไป ก็ควรจะทาครีมกันแดดด้วยหรือว่าเลี่ยงจากแดดนะคะ ช่วงเวลานั้นแดดจัดๆอย่าเพิ่งออกมา แต่ถ้าจำเป็นต้องออกต้องทาครีมกันแดดค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก จะได้กันผิวจากแสงแดดได้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากKETHYค่ะ